จ๊ะนงผณีเดือด โดนดูถูกลูกทุ่งดูต่ำก่อนฟาดกลับสุดเจ็บ ทำเอานักร้องสาวสุดแซ่บอย่างจ๊ะนงผณี หรือจ๊ะอาร์สยามถึงกับหัวร้อนขึ้นมาทันที หลังโดนคนดูถูกว่าเพลงลูกทุ่งดูต่ำ ซึ่งงานนี้สาวจ๊ะจะไม่ทน ล่าสุดได้ออกมาโพสต์ข้อความลงใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวฟาดกลับแบบเจ็บๆว่า ลูกทุ่งมันดูโลมันดูต่ำแล้วยังไงวะ ที่ดูสูงบอกทีกูอยากขึ้นไปอยู่จุดสูงสูง อยากรู้ว่าเขาใช้ชีวิตกันยังไง จริงๆแล้วที่ต่ำคือใจมึงค่ะ ท่ามกลางคนในวงการบันเทิงและแฟนคลับ ต่างพากันเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันสนั่น พร้อมกับให้กำลังใจสาวจ๊ะกันอย่างล้นหลาม